สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Among Us นะครับ แต่เป็น Among Us เวอร์ชันใหม่นะครับ คราวนี้นะครับเราจะเล่นเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คือเวอร์ชัน2021 3 35 นะครับทุกคน คือผมอะเล่นเวอร์ชันเก่าไปแล้ว เวอร์ชันเก่าของผมก็คือ 2020 11 17 นะครับ แต่คราวนี้นะครับ เราก็จะเล่นเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คือ 2021 35 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปลุยกันเลย ไปเล่นกันเลยนะครับทุกคน เวอร์ชันใหม่นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ครับทุกคน หากลุ่มยากจังเลย โอเคครับผม นี่ครับมันสามารถกดตรงนี้ได้แล้วนะครับทุกคน นี่เห็นไหมนะครับ เราซึม เราไปหากลุ่มใหม่กันแล้วครับทุกคน กลุ่มนี้มันไม่ยอมสตาร์ทครับ เห็นว่าเต็มยัง นี่ไงไหมครับ เต็มแล้วครับ รู้สึกว่ากลุ่มนี้มันอันนั้นไม่ active นะ ทุกคนครับมันเห็นตัวเราแค่นี้ครับทุกคน ทำรู้สึกว่าเหมือนพอแล้วเขาไม่ค่อยสตาร์ทกันเลย นี่ครับสตาร์ทแล้วครับ มันเห็นจอแค่นี้ครับทุกคน ขออภัยด้วยนะครับ ที่เห็นจอตีนที่เห็นจอแค่นี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ผมมีอะไรจะบอกนะครับ ก็คือ เมื่อคืนของผมนะครับ เมื่อคืนเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมเล่น Among Us เวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนตอนเช้าเลยครับทุกคน อ้าว มีคนกดครับผม เราต้องถามว่า who ครับ who อย่างที่บอกนะครับว่ามันสามารถกดเลือกและค้ำได้และส่งเพื่อนให้เพื่อนได้นะครับ เรา skip ไปก่อนนะครับ เพราะเราไม่รู้นะครับทุกคน มีคริสต์มาสที่ไม่หมดคนเดียวนะครับ โอ้โห เหลือ4คนแล้ว ไปครับผม ไปครับผม ไปทำ quest กันดีกว่าครับ ไปทำ quest กันดีกว่าครับผม เรา NRG NRG B2 ปะ B2 เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะไปทำ quest อะไรนะครับทุกคน quest นี้ครับ quest รหัสครับ หยิบมาขึ้นมาดู 03175 ครับผม เรียบร้อยครับผม หรือเรามีเปมเชอร์ด้วยนี่นะ เปมเชอร์อยู่ตรงไหนไปอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ปึ๊บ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 นะครับ อันนี้บอกเลยนะครับว่ามันเวอร์ชันใหม่อย่างแท้จริงนะครับทุกคน <coughs> จะเห็นว่าอะไรก็ปรับปรุงไปหมดเลยนะครับทุกคน ปิดไฟปิดไฟปิดไฟมีคนปิดไฟมีคนปิดไฟ ชุบ มีคนปิดไฟครับผม เราต้องไปแก้ไฟก่อนนะครับผม ยังมีใครมุดท่อไปตรงนี้เด้อ ไปแก้ไฟ ไปแก้ไฟเร็วๆเร็วๆมีใครปะ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม ต่อไปแล้วก็ไปที่ launchpad นะครับ launchpad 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 ขอโทษนะครับที่มองเห็นแค่จุดเล็กนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับทุกคน แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยครับเนี่ย แล้วก็เดินเล่นๆไปนะครับทุกคน มีใครมาทำมาตรงนี้เด้อ แบบแทบมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะทุกคน เฮ้ยมีคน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  โอ้โหเจอศพ มีคนเจอศพอีกแล้ว อ้าวไหนเมื่อกี้บอกว่าเป็นสีน้ำตาลไม่ใช่เหรอ ที่ report เมื่อกี้ด้วยเป็นสีน้ำตาลนี่ เอ้าทำไมเราไม่ตาย ใครเนี่ย ใคร สีโหวตกัน โอ้โห เดินโหวตอีกแล้ว ไม่ใช่แน่นอน โอ้ย โอ้ยสีดำ สีส้มเป็นนั่นเลยหรือไม่ก็สีน้ำเงินหรือไม่ก็สีชมพู เรามาตามติดพวกเขากัน ว่าใครจะฆ่าใครกันเนี่ยเฮ้ยสีน้ำเงินเหมือนวิ่งตามสีชมพูนะเฮ้ยมันเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย เขาไม่ฆ่า โอ้โห สีน้ำเงินเป็น โอ้ย สีน้ำเงินมันเป็น โอ้ย my god เดี๋ยวไปเล่นกลุ่มอื่นกันดีกว่าครับทุกคน 9 นาทีแล้วเหรอ เดี๋ยวผมขอเล่นอีกตาหนึ่ง เดี๋ยว skill บ้าง คู่พอดี โอ้ย ไปครับผม เรามองไม่เห็นใครแล้วเนี่ยถ้าฆ่าแบบเนี้ย ได้เป็น crewmate สองตาเลยเซ็งเซ็งจังเลย เซ็งจัง เซ็งจังเลย เรา report ศพดีกว่า ปึ๊บ report report กู report รัวๆมีใครอยู่แถวนี้ไหมเฮ้ยมียุทธมียุทธมียุทธ อ๋อแล้วมียิงอุกกาบาตนี่นา ชึบ โอ้โห มีคนตายพอดี เราต้องถามว่า where ใช่ไหม where question where ฮะลีลี่เหรอคะเนี่ย เฮ้ย ฆ่าเอง report เองเหรอ ชัวร์ มันไม่มีคำว่าชัวร์ โหวตโหวตโหวต โอ้โห มีคนไปโหวตลิลี่กันหมดเลย ไปแล้ว โอ้โห ไม่ได้เป็น เฮ้ย ได้เป็นใช่ไหม เดี๋ยวเราไปทำ quest ในเด็กสติก คุณ report รัวๆ ออกซิเจนออกซิเจน จะเสร็จแล้ว ปุ๊บ อ้าว แล้วไม่แก้ตรงนี้อ่ะ อ้าว โอ้ย สีขาว เฮ้ย วันนี้นะครับผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ